กับหลวงตาค่ะและทุกท่าน รู้สึกว่าประคองอะค่ะประคองความ มีความประคองนิดนึงนิดนึงอะค่ะ
ประคอง
แบบว่า
ธรรมชาติไม่ปรุงแต่งประคองความเงียบไซเลนต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะประคองนี่
มีผู้ประคองก็เห็นว่าผู้ประคองเป็นความปรุงแต่งแต่ไอ้ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งเป็นอมตะ
ค่ะ ค่ะเห็น ค่ะก็เห็นพอรู้แล้วก็เลยเห็นตามแบบนั้นว่า ก็มันเป็นอย่างนี้แหละสังขารก็ปรุงแต่งผู้ปกครองก็ปรุงแต่งค่ะหลวงตา
แล้วก็ไอ้ใจที่มันเงียบสงบสงัดมันก็จะ ไม่ยุ่งวุ่นวายกับไอ้ผู้ประคองเลยมันไม่พยายามไปไล่ดับไอ้ผู้ประคอง
ค่ะ ค่ะ
ให้ใจเงียบตลอด
ค่ะ
มันเห็นว่าเป็นเรื่องปรุงแต่ง มัน ใจมันขาดจากไอ้ผู้พยายามไปปรุงแต่งยึดถือพยายามประคองใจ
ค่ะ มีแค่นี้ค่ะหลวงตา หลวงตา
ต้องเป็นนักสังเกตทำอะไรไม่ได้เลยสังเกต
ค่ะ
ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นสังเกตด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น สังเกตเห็นความจริงอย่างเดียว เพราะถ้ายึดมั่นถือมั่นผิดหมดนะ ที่หลวงปู่มั่นพระเลโตท่านว่า ธรรมใดถ้ามีผู้ยึดมั่นถือมั่นผิดธรรมหมดนะไม่ใช่ธรรม
ค่ะ
ธรรมคือสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งมวลไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น นั้นธรรมใดถ้ามีผู้ยึดมั่นถือมั่นผิดจาก ธรรมหมดเลย เพราะธรรมทั้งมวลที่พระเจ้าตรัสสอนอยู่45ปีพระสาวก กราบทูลถามว่าธรรมที่พระเจ้าสอนอยู่15ปีมันเยอะเหลือเกินมากมายจนจำไม่หมดไม่รู้จะเอาตรงไหนมาปฏิบัติขอรัดสั้นที่สุดได้ไหมพระเจ้าว่าได้สัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ มีแค่นี้เอง45ปีจบลงที่สัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะธรรมทั้งมวล ตั้งสังขารและวิสังขารธรรมที่ปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่งไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น
ค่ะหลวงตาสาธุค่ะ
ไม่มีตัวเราไม่มีของของเรา
ค่ะหลวงตามีเพียรสังเกตอยู่ตลอดค่ะหลวงตาเสร็จแล้วเนี่ย พอ เหมือนเนี่ยค่ะพอ เหมือนตัวเองเข้าไปเช็คแล้วก็ เอ๊ะแล้วเรารู้ได้ไงว่าตัวเองเข้าไปเช็คมันต้องมีสิ่งอื่นที่เหนือกว่าตัวเรารู้ทุกอย่างอยู่อะค่ะหลวงตา ก็เลย
ตอนนี้ว่าเมื่อเห็นว่าตัวเอาตัวเองอ่ะเอาตัวเองเข้าไปเช็คตรวจสอบจิตใจของตัวเองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เห็นแล้วแพ้ทำยังไง
ก็ไม่ทำไงอะค่ะ
ไม่ทำยังไงแล้วแพงรู้เห็นอะไรบ้าง
รู้สึก
เข้าใจไงฮะ
มันเป็นเอขึ้นมาว่าถ้าเราเป็นคนเช็คแล้วใครเห็นเรากันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาแต่ว่าก็ไม่ได้ทำไงก็ปล่อยไปอย่างนั้นนะคะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ค่ะ
เห็นความเช็คเป็นกิริยาการเป็นสังขารปรุงแต่งไม่มีใครไป
ค่ะ
เสวยกิริยาการที่เช็ค
ค่ะ
คือในใจอ่ะหลักการมันมีอยู่ง่ายๆ คือไม่ว่ามันจะมีกิริยาอาการมีสภาวะธรรมอะไรก็ตาม ไม่ว่าธรรมนั้นจะเลิศประเสริฐเพียงใดก็ตามจนถึงขั้นนิพพานเลย
ค่ะ
ก็ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น คือจนถึงทำให้เกิดไม่ตายเลยก็ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ
ความไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งธรรมที่เป็นสังขารและทำให้เกิดไม่ตายน่ะจึงนิพพานไม่ใช่ไปยึดมั่นถือมั่นเอาทำให้เกิดไม่ตายเป็นนิพพาน
ค่ะ เข้าใจค่ะหลวงตาสาธุค่ะ
ก็คือสุดที่สุดแห่งธรรมเนี่ยก็คือสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะที่พระเจ้าตรัสนั่นแหละ คือธรรมทั้งที่เป็นสังขาร และธรรมที่เป็นวิสังขารที่เป็นนิพพานธาตุไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น อันนั้นเนี่ย มันเหนือกว่าสังขารธรรมและก็ วิสังขารธรรมคือเป็นวิราคะธรรมวิมุตตินิพพาน คือทำขนาดที่ว่าถึงขั้นธรรมขั้นนิพพานจนถึงสูงสุดเลยก็ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น แต่ธรรมในขั้นสังขารก็ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น คือรู้อยู่เห็นอยู่ว่าในใจเป็นยังไงตามความเป็นจริงเลยแต่ผู้ยึดมั่นถือมั่นไม่มีผู้เสวยไม่มี อันนั้นนะคือวิราคะธรรม แล้วก็วิมุตติแล้วก็นิพพานที่แท้จริง ต้องเรียนรู้จากการสังเกตจากใจของเจ้าของนะเรียนรู้จากสังเกตจากใจ ใจเนี่ยเป็นผู้ที่สังเกตเรียนรู้ทำความเข้าใจด้วยใจไม่ใช่เอาเราไปเข้าไปสังเกตเรียนรู้ใจมันเรียนรู้เรา เรียนรู้เราไม่ใช่เอาเราไปเรียนรู้
ค่ะ
มันเรียนรู้ว่าเราทั้งหมดนี่เนี่ยเป็นสังขารปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นไม่ได้สุดท้ายแม้ธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายที่เป็นนิพพานธาตุก็ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น มันรู้แต่ว่านิพพาน ที่ไม่เกิดทำถึงทำไม่เกิดไม่ตายแล้วแต่มันก็รู้แจ้งว่าผู้ยึดมั่นถือมั่นทำไม่เกิดไม่ตายไม่มีมีแต่ทำไม่เกิดไม่ตาย ส่วนแล้วก็กิริยาการของขันธ์ห้าก็ยังมีอยู่ไม่แต่ผู้ยึดมั่นถือมั่นไม่มี มันจึงเป็นสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะคือธรรมที่เป็นกิริยาจิตที่เป็นขันธ์ห้าก็ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น ธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายพ้นจากขันธ์ห้าก็ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น
สาธุค่ะกราบขอบพระคุณหลวงตาค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปฝึกพยายามฝึกให้ตัวเราไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ คือไม่ยึดมั่นถือมั่นตัวเรา มันตรงกันข้ามนะถ้าเราไปฝึกให้ตัวเราไม่ยึดมั่นถือมั่นมันคือยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นตัวเรา คือมันรู้แก่ใจว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ตัวเราต้องตัวนี่แหละร่างกายจิตใจ แล้วภายในร่างกายจิตใจเรามันก็มีทำให้เกิดไม่ตายด้วยมันเลยไม่ยึดมั่นถือมั่นขันธ์ห้าที่ไปทำเกิดตายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและไม่ยึดมั่นถือมั่นธาตุรู้ที่เป็นธรรมไม่เกิดไม่ตายหรือเรียกว่าใจบริสุทธิ์มันก็ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นความไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้ง สังขาร ในร่างกายจิตใจเรามีทั้งสังขารและธรรมที่ไม่อาจสังขารได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่น แต่ความจริงเป็นเช่นนั้นแม้แต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่ความจริงเป็นเช่นนั้น เนี่ย อันนี้มันจะละเอียดนะเข้าใจเนาะ ธรรมที่จะสู่ความพ้นทุกข์มันต้องละเอียด ละเอียดรอบคอบจริงๆจากใจ เรียนรู้มันโดยได้ไม่หวังผลว่าจะไปเอาไปได้ไปอะไรไปเป็นอะไรเพื่อรู้ความจริงอย่างเดียวว่าอะไรเป็นอะไรแค่นั้นแหละแล้วก็ เรียนรู้ด้วยความไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้นี่คือความจริงคือเรียนรู้ว่าทุกสรรพสิ่งแล้วไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นนี่คือเรียนรู้ความจริง หลวงตาสอนทั้งหมดไม่ใช่ให้พวกท่านยึดถือไม่ได้ให้พวกท่านจะไปเอาอะไรให้ได้อะไรให้เป็นอะไร แต่เห็นความจริงรู้ความจริง ว่าความจริงทั้งมวลเนี่ย ทั้งสังขารและวิสังขาร ทำเกิดตายและทำให้เกิดไม่ตายไม่มีตัวตนของผู้ยึดมั่นถือมั่น ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น คือธรรมชาติเขาเป็นเช่นนั้นไม่ใช่เราฝึกให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่น อันนี้มันละเอียดมากนะ ให้มันเป็นความจริงไม่ใช่แค่คิดปรุงแต่งเอา มีอะไรไหม เมาซี่นั่งฟังอยู่ใกล้นี่
ขอการหลวงตาเจ้าค่ะ เมื่อกี้ฟังน้องแพรส่งกันบ้านเจ้าค่ะ แล้วน้องแพรบอกว่ามันมีตัวประคองใช่ไหมเจ้าค่ะ แล้วเหมือนกับน้องแพรมาเอะใจว่าผู้ที่ประคองหรือเช็คตรวจสอบอะ มีใครมารู้ แล้วมันเหมือนกับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับในพฤติ จิตของน้องแพรเนี่ยเหมือนกับ พอมันรู้จากใจตรงนั้นอะคือมันหลุดโดยธรรมชาติของมันเอง แบบนั้นใช่ไหมคะหลวงตามันไม่ได้เกิดจากการที่ มีตัวน้องแพรอีกตัวมาเห็นแล้วก็กระทำการให้มันหลุดไปแบบ
ไม่เขาก็หลุดจากความที่เข้าไปปรุงแต่งยึดถือประคองเป็นระยะระยะแต่ความที่อาสวะอนุสัยเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปอีก เข้าไปปรุงแต่งประคองรักษาเช็คจิตตรวจสอบจิตอีกว่าว่างหรือเปล่ามีผู้ยึดถือหรือเปล่าอีกแต่เขาก็รู้ว่าเป็นความปรุงแต่งมันก็ หยุดการกระทำลงความปรุงแต่งเช่นนั้นไปเป็นระยะระยะ ต่อไปมันก็จะห่างออกไปเรื่อยๆ
หลวงตาเจ้าค่ะแล้วต่างจากเคสของอิฟเมื่อคืนยังไงเจ้าค่ะที่หลวงตาบอกว่าถ้าเกิดลักษณะของการหลงแบบนั้นน่ะให้ลองถามตัวเองว่าใจมันทำแบบนั้นได้ไหมแต่อิฟเขาก็จะมีเหมือนความพยายามบางอย่างที่อยากจะให้มันไม่เป็นแบบนั้นซึ่งมันดิ้นรนไปด้วยตัณหา ซึ่งมันไม่ได้หลุดเองโดยธรรมชาติแสดงว่า อิฟก็ไม่ได้เห็นหมายถึงว่าตัวใจมันไม่ได้เรียนรู้แล้วมันหลุดของมันไปเองเหมือนกับของแพรหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ของแพรเนี่ยมันเคยว่ามาถึงขั้นที่ว่ามันรู้ ว่าออกมาจากใจ คือมันเคยพบใจที่ไม่ปรุงแต่ง แล้วก็หลงไปสังขารปรุงแต่งมันก็เลยเสียสภาพใจไป พอนึกถึงใจขึ้นมาได้ ก็หลุดออกจากความหลงปรุงแต่ง ของอิฟเมื่อคืนเนี่ยคือ พยายามจะเอาสังขารปรุงแต่งไปหาใจ มันต่างกัน พยายามจะเอาสังขารปรุงแต่งไปหาใจ พยายามจะเอาสังขารปรุงแต่งไปหาใจถึงพูดเท่าไหร่ก็พยายามจะเอาสังขารปรุงแต่งไปหาใจ จนกว่า มาพบใจ แล้วก็ พบใจที่ไม่ปรุงแต่งสังขารก็ปรุงแต่งแล้วพบใจที่ไม่ปรุงแต่ง อยู่ในท่ามกลางความปรุงแต่งนั่นแหละ อิฟก็พบเมื่อคืน แต่เพิ่งพบเนี่ยเรียกว่าพบใจพบธรรมถึงธรรมแล้วพบธรรมแล้วพบธรรมแล้วแต่ยังไม่ถึงใจเพราะว่าพบใจพบธรรมถึงใจถึงพระนิพพาน มันแค่พบ แต่ความที่มันเคยหลงปรุงแต่งยึดถือมานาน เดี๋ยวเผลอเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะลืมใจแล้วก็ หลงเอาสังขารปรุงแต่งไปดิ้นรนค้นหาใจ ถ้าไม่แม่น มันก็จะหลงเอาสังขารปรุงแต่งไปดิ้นรนค้นหาใจ แต่เนี้ยพอสังขารที่หลงปรุงแต่งไปหาใจมันก็จะลืมไปเลยแล้วก็หลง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 กับสังขารวิธีแก้ก็คือ มันต้องรู้แก่ใจว่า ไอ้คือต้องถามใจตัวเองมันรู้แก่ใจว่าใจแท้มันเป็นวิสังขารมันสังขารไม่ได้แล้วไอ้มันทำพฤติกรรมช่วยเหลือดิ้นรนค้นหาซ่อนไปซ่อนไปเอาสังขารวางสังขารสังขารพยายามจะกลับมาหาใจเป็นหลงปรุงแต่งแล้วกลับมาหาใจกลับบ้านเดิมไม่ถูก กลับบ้านที่แท้จริงไม่ถูกต้องใช้ ปัญญาช่วยว่า ใจแท้ๆมันทำพฤติกรรมแบบนี้ได้หรือเปล่าดิ้นรนค้นหาจะพยายามจะกลับบ้านเดิม ใจแท้ๆมันก็เป็นบ้านเดิม บ้านเดิมแท้มันปรุงไม่ได้มันก็เลยหลงจากความปรุงแต่งที่จะกลับ มาบ้านเดิมเพราะว่าใจมันปรุงแบบนี้ไม่ได้ไอ้ที่ปรุงนี่มันหลงสังขารตอนสังขารหลงสังขารเลยมันก็เลยพอเข้าใจเรื่องนี้ปุ๊บได้ปัญญาช่วย ก็จะกลับมาเป็นบ้านที่แท้จริงมันคนละขั้นตอน กับแพร
เพราะแพรเคยพบใจแล้ว
เข้าใจไหม พบใจที่มัน แม่นยำกว่า
แม่นยำกว่าแล้วก็พฤติกรรมที่เห็นเนี่ยมันเห็นเรื่อยๆมันก็เลยไม่หลงไปกับพฤติกรรมนั้นแล้วมันก็เลยเหมือน
มันก็เลยพบใจแล้วก็ประคองรักษาใจ ประคองรักษาใจอยู่ตรงนี้
ค่ะ
มันเลยไม่ค่อยไม่หลุดจากบ้านเดิมแต่มันไม่ออกไปจากบ้านเดิมแต่มันกลับไปมีตัวเราไปประคองรักษาใจในบ้านเดิมบ้านเดิมแท้เราคือใจ ที่ไม่ปรุงแต่งแต่ อิฟเนี่ยลืมใจเมื่อไหร่ก็จะหลุดออกจากบ้านเดิมออกไปท่องเที่ยว แล้วกลับไม่ถูกกลับบ้านเดิมไม่ถูก ก็จะใช้สังขารช่วยตัวเองกลับบ้านเดิมมันยิ่งหลงสังขารออกไปไกลไปอีกนั่นคนละเคสกัน เข้าใจไหมอิฟ
เหมือนพฤติกรรมมันคือพยายามใช้สังขารช่วยตัวเอง
ใช่ใช่
เพื่อให้กลับไปเป็นใจอย่างเช่นมันเหมือนมันจะซ้อนบอกตัวเองอีกทีหนึ่ง เป็นปัญญาเก่าที่เคยเข้าใจมา แล้วก็ คือมันพูดเป็นพูดเรื่องธรรม แล้วมันก็หลงอยู่ตรงนั้น
พอมันหลงแล้วกลับบ้านเดิมไม่ถูก กลับมาเป็นใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารกลับไม่ถูก มันเลยต้องช่วยปัญญามาช่วยว่าเฮ้ย ใจมันสังขารปรุงแต่งพฤติกรรมแบบนี้ได้เหรอวะแล้วมันก็เลยหยุดหลงปรุงแต่งแล้วมันก็ไปเป็นใจ แล้วพอเป็นใจเสร็จแล้วสังขารก็เป็นสังขารใจก็เป็นใจที่ไม่ปรุงแต่ง มาใช้ปัญญามาช่วย ปัญญาบอกสอนตัวเองมาช่วย แต่แพรเขารู้มาจากใจเลยว่า ไอ้ความพยายามที่ไปยึดใจอ่ะเขาไม่ได้หลงเที่ยวออกไปนอกใจ แต่ปัญญาที่รู้จากใจว่าเขาที่ประคองรักษาใจอ่ะมันก็อยู่ในใจนั่นแหละแต่ไม่ได้ออกไปเที่ยวนอกใจ แต่รู้ว่ามันไม่ใช่ใจ มันต่างกัน เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจของพี่แพง
ไม่ใจแพ้แต่เราเข้าใจเราไหมของเราไหม
หมายถึงว่าเวลามันหลงออกไปก็คือพยายามดิ้นรนไปเรื่อย
แล้วเราก็พยายามจะช่วยตัวเราให้กลับมาบ้านเดิมกลับมาหาใจแล้วเรากลับไม่ถูกเราก็เอาสังขารช่วยสังขารตอนนี้มันออกไปไกลเรื่อย เข้าใจไหม
ๆก็คือพยายามคิดวิเคราะห์อะไรทุกอย่าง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 
เพื่อให้เรากลับมาเป็นใจ เพื่อให้เรากลับมาเป็นใจแต่เราเป็นใจไม่ได้ไงเราไม่เห็นว่าเราเป็นสังขารใจเป็นใจมันก็เลยหลุดจากเราที่พยายามจะเอาเรากลับมาเป็นใจปัญญาตรงนี้มันยังไม่มา พอมันมาปุ๊บก็กลับมาเป็นใจอย่างเดิมสังขารที่เป็นเราเรามันก็เป็นสังขารไปแต่เราอะเวลาเราลืมใจอะเราเอาเราอะไปช่วยตัวเราจริงๆให้มันกลับมาเป็นใจแต่เราเป็นใจไม่ได้เพราะเราเป็นสังขาร เข้าใจไหม
คืออิมไม่เห็นว่าพฤติกรรมที่กำลังช่วยเป็นสังขาร
ใช่ใช่ไม่เห็นว่าพฤติกรรมที่ช่วยตัวเองอ่ะ เป็นสังขารปรุงแต่งด้วยอวิชชาด้วยนะ เพราะใจแท้ๆมันปรุงแบบนั้นไม่ได้ไง ใจแท้ๆมันจะปรุงช่วยใจไม่ได้ หรือจะเอาเราไปปรุงช่วยใจไม่ได้หรือจะเอาเราช่วยปรุงให้ตัวเราไปเป็นใจมันปรุงไม่ได้นะ เพราะใจแท้ๆมันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ เข้าใจไหมอีฟตรงเนี้ย
ก็คือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันมันมีแต่สังขาร
ใช่ใช่ใช่แต่หลงสังขารด้วยนะไม่ใช่สังขารธรรมดาหลงสังขาร หลงสังขารไงคือมันมีเราไงไปร่วมมันก็เลยเป็นอวิชชาเรียกว่าหลงสังขารไม่ใช่สังขารในขันธ์ห้าสังขารในขันธ์ห้าไม่มีเรานะ แต่ถ้าเราอะเอาไปยึดถือสังขารครอบครองเจ้าสังขารนั้นนะจะเป็นอวิชชาปัญญาสังขาราในปฏิจจานุบาตทันทีเลยไม่ใช่ขันธ์ห้าธรรมดา
แล้วมันจะแยกออกยังไงเจ้าคะว่ามันเป็นแค่ขันธ์ห้าธรรมดาหรือว่าเป็น
ก็ต้องไม่มีเราไงไม่มีเราเข้าไปไม่มีเราเข้าไปผสมไม่มีเราไม่มีตัวเราเข้าไปบวก มันก็จะเป็นแค่สังขารของขันธ์ห้าธรรมดา พระพุทธเจ้าก็มีสังขารของขันธ์ห้า แต่ไม่มีอวิชชาแล้ว คือไม่มีตัวเราไปบวกในสังขารแล้ว
แล้วพฤติกรรมของตัวเราบวกไปในสังขารกับขันธ์ห้ามันต่างกันยังไงเจ้าคะ
ต่างกันตรงว่าสังขารก็ พอใจเป็นนิพพานแล้วใจสงบแล้วแต่ ขันธ์ห้ายังใช้พูดคุย กันตามปกติได้ดำเนินชีวิตหาทำมาหากินเนี่ยนี่คือขันธ์ห้าแต่ ไม่มีตัวเราเข้าไปยึดถือยึดมั่นหมายมั่นยึดถือจริงๆ มันคือใจก็เป็นใจอยู่ ทำขันธ์ห้าทำงานด้วยใจที่ เป็นใจใจก็คงเป็นใจที่เป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งไม่ได้แต่ขันธ์ห้ายังปรุงแต่งทำงานแต่ใจก็คงเป็นใจที่เป็นอมตะไม่เกี่ยวกันกับขันธ์ห้า แต่ถ้ายึดถือเนี่ยมันลืมใจเลย ลืมใจยังไงคือหลงไปเลยหลงแต่ปรุงแต่งไปเลยแล้วพอนึกขึ้นได้ว่ามันมีใจหลงมานานแล้วหลงแต่สังขารปรุงแต่งหาใจไม่เจอใจที่สงบเงียบสงัด silent nature เนี่ย มันว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวธรรมชาติไม่มีเลยเว้ยมันหายไปไหนก็พยายามจะกลับมาหาใจไอ้ที่เราพยายามช่วยตัวเองเอาสังขารมาช่วยให้กลับมาหาใจอ่ะเพื่อให้ใจมันเงียบสงบสงัดแล้วสังขารเป็นสังขารเหมือนเดิมอันนี้คือหลงเป็นอวิชชาเข้าไป
อ๋อเจ้าค่ะขณะที่มันทำพฤติกรรมแบบนั้นแล้วมันไม่รู้ว่ามันทำไปเพื่ออะไร
ก็เพื่อตัวเราแหละ
คือจังหวะนั้นคือหลงอยู่นะคะ
หลงอยู่ก็เพื่อตัวเราเนี่ยทำเพื่อตัวเราเอาตัวเราไปทำ นี่แหละคืออวิชชา
แล้วจังหวะที่มันรู้ว่ามันมีสังขารช่วยตัวเราแต่ปล่อยให้มันทำเอง มันความรู้สึกมันต่างยังไงคะ
ก็ด้วยการที่ ก็ใจรู้ ก็รู้ออกมาจากใจรู้แจ้งจากใจว่าถามใจว่า ใจแท้ๆมันทำงี้ได้เปล่าวะพยายามช่วยเจงช่วยตัวเองให้เป็นใจพยายามช่วยตัวเองให้นิพพานพยายามช่วยตัวเองไม่ให้หลังให้หายหลงสังขารแล้วกลับมาเป็นใจใจมันช่วยใจอย่างนี้ได้ไหมอ่ะถ้าเรายังเอาสังขารไปช่วยสังขารก็หลงสังขารเรื่อยไปเป็นอวิชชาเรื่อยไป
คือเข้าใจว่าพฤติกรรมนั้นมันเป็นสังขารแต่ว่าหลวงตาว่ามันยังหลงก็เลย
หลงดิหลงเลยเพราะว่าถ้ามันมีพฤติกรรมแบบนั้นนะพยายามช่วยตัวเองมันก็หลงแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าใจมันก็เป็นธรรมชาติที่เงียบสงบสงัดแต่สังขารของขันธ์หน้ายังทำมาหากินตามปกติ
แยกไม่ออก
ไม่เกี่ยวกับใจเลยใจก็ทำมาหากินด้วยใจที่มันเงียบสงบสงัดว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแต่ขันธ์ห้านี่ก็ออกมาพูดสอน มาดูแลช่างมาดูแลอะไรเงี้ย ก็ตามปกติ ไม่เรื่องใช้ขันธ์ห้าไป
คือเหมือนว่าหนูเป็นคนที่ก่อพฤติกรรมเหล่านั้นมาเพื่อตัวเองเวลาที่หลง
ใช่ใช่อันนี้คือหลงสังขารเป็นอวิชชา
แต่ว่ามันก็เป็นแค่สังขารที่ไม่ใช่ใจแล้วปล่อยให้มันทำแบบนั้นไม่ถูกเหรอเจ้าคะ
ถ้าไม่มีตัวเราไปร่วมหลงไปจริงๆอ่ะใจสภาพใจที่เป็นใจมันจะไม่หายไป มันไม่หายนะปกติไม่หายแต่มันโดนอวิชชามากลบ แต่ถ้าเป็นสังขารกันหน้ามันไม่กลบอ่ะไม่กลบใจใจก็คงเป็นใจสังขารก็คงเป็นสังขารมันจะไม่กลบไม่บังกัน
คือเวลาที่มันหลงก็คือมันสังเกตไม่ออกว่านี้มันเป็นแค่ขันธ์ห้าหรือว่ามันหลงไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ไอ้สภาพใจที่มันเป็น ใจที่เงียบสงบสงัดว่างเปล่าเป็นไซเลนต์มันหายไปเลย มันเหมือนหายไปเลย ไม่มีเลยมีแต่สังขารมีแต่ความเครียดมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความวุ่นวาย ใจที่เงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติมันไม่มีเลยสภาพนั้นหายไปเลยแต่ความจริงมันไม่หายแต่มันถูกบังหมด บังด้วยอวิชชาหมด
อ๋อถ้าเป็นแบบนั้นคือมันต้อง มาสำรวจตัวเองว่ามัน
ว่า
หลงอยู่
ไอ้ใจอะแท้ๆมันทำพฤติกรรมแบบนี้ที่มาบังได้ไหม ที่พยายามจะดิ้นรนจะค้นหาจะพยายามช่วยตัวเองอะมันทำได้ไหมมันทำไม่ได้ก็เลิกซะ พอเลิกปุ๊บใจมันก็หบเป็นใจสังขารก็เป็นสังขารตามปกติ ไอ้ที่บังก็ไม่บังแล้ว งงเหรอ มาสิ อธิบายที่เนี่ยเปิดประเด็นได้อิบงงเลยเนี่ย ไอ้พวกเราเนี่ยมันชัดเจนนะไม่ใช่เรียนรู้หลง
เหมือนหนูสังเกตเห็นสองพฤติกรรมอะเจ้าค่ะหลวงตาก็เลยสงสัยก็เลยอยากจะเคลียร์ถามหลวงตาให้มันชัดเจนว่าอย่างที่แพรมาส่งกันบ้านเนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่แพรเขาไม่ได้หลงแบบเหมือนกับประมาณว่าหลงสังขารไปเลยแล้วพยายามเอาสังขารมาช่วยสังขารเพื่อจะได้ที่จะได้เป็นใจเพราะว่าแพรเขาพบใจแล้วแต่ว่าเขาสังเกตเห็นพฤติกรรมของการพยายามที่จะรักษาใจตรงเนี้ย แล้วมันเหมือนกับเอ๊ะแล้วใครที่มารู้ไอ้พฤติกรรมนี้ล่ะแล้วเหมือนกับใจมันก็หลุดปึ้งแล้วก็เป็นใจไปปกติแบบนั้นแต่ในขณะที่ พฤติกรรมที่เป็นเคสแบบของอีฟเนี่ยมันเป็นเหมือนลักษณะของการที่เอาสังขารเนี่ยพยายามจะช่วยสังขารเพื่ออะไรสักอย่างแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปเป็นธรรมชาติหนึ่งโดยที่ โดยส่วนตัวก็เป็นเหมือนกันคือจะพยายามเอาสังขารน่ะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะช่วย ให้ตัวเราเนี่ยเป็นอีกธรรมชาติหนึ่งโดยลืมไปเลยว่าธรรมชาติใจหรือธรรมชาติเดิมแท้ มันมีอยู่ ก็เลยเหมือนถามหลวงตาว่าสองเคสเนี้ยมันแตกต่าง แบบนั้นแล้วอิฟ ก็เลยไม่เข้าใจขึ้นมาทันทีถ้าช่วยให้เข้าใจอย่างเก่ามันก็จะเป็นการที่เราเอาสังขารไปช่วยสังขารอยู่ดี <laughs> ให้เป็นเข้าใจเหมือนเดิมซึ่งไอ้เมื่อคืนน่ะมันจบไปแล้ว
ตอนนี้มันก็เหลือแต่ปัจจุบันแล้วธรรมะมีแต่ปัจจุบัน
ใช่
เมื่อกี้ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ
เมื่อตะกี้ไม่เข้าใจตรงไหน
ใช่ จำไม่ได้แล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นโมฆะ จริงไหม ไม่ต้องการคำตอบก็ได้เนาะ ใช่ปะ เพราะ
เพราะว่าใจไม่ได้ต้องการคำตอบ
แล้วตอนนี้ใจก็มี อยู่แล้วไม่เคยหาย
งงอีกรอบคือเข้าใจด้วยทฤษฎี เข้าใจด้วยสมอง
อืม
ว่าจะมีอยู่ตลอดเวลาแต่เหมือนว่าไอ้พฤติกรรมที่มันกำลังทำอยู่ตอนเนี้ยมันเหมือนเป็นการช่วยตัวเอง อยู่
จริงๆมันจะมีพฤติกรรมยังไงมันจะช่วยตัวเองยังไงอ่ะ
มันก็ไม่ใช่ใจ
อืม
ไม่ว่าเราจะโง่หรือเราจะฉลาด เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ใจเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะงั้นเราโง่ก็ได้ไม่เข้าใจก็ได้เพราะงั้นไม่ต้องช่วยตัวเองก็ได้ใจมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่า เลิกดิ้นรนไปส่วนหนึ่งเหมือนหมดภาระในใจไปส่วนหนึ่ง เพราะว่าใจเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆพฤติกรรมภายในใจที่มันพยายามจะช่วยหรือมันพยายามจะค้นหา เมื่อคืนหลวงตาก็บอกเนอะว่า บางทีอ่ะ จะบอกว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับเขาก็ได้อ่ะเขาอาจจะอยากทำพฤติกรรมแบบนี้ก็เรื่องของเขาอ่ะ
คืออีว่าอีงงเรื่องใหม่ เหมือนเรื่องเก่าอ่ะมันเคลียร์ไปแล้วว่า
อืม
มัน ไอความไม่อยากให้สังขารมันเกิดขึ้นเนี่ยคือมันเป็นแค่สังขารแต่ตอนเนี้ยมัน เหมือนอยากจะมาช่วย ให้มันกลับไปเหมือนเดิมแต่มันไม่ได้เป็นสังขารหน้าที่มันไม่ชอบสังขารนะคะ
แต่ต่อให้มันจะเป็นหน้าไหนก็แล้วแต่แต่มันยืนพื้นด้วยความอยากจะไปช่วยอยู่ดีไง มันอาจจะเปลี่ยนหน้าตา แต่มันก็มีความ อยากจะไปช่วย ซึ่งถ้ามันพูดได้มันก็จะบอกว่า อย่ามา จริงๆมันแพทเทิร์นเดิม
มันคือเป็น ตัณหา
มันก็จะรันเลยไปเรื่อยๆ
มันอย่างนี้มันก็ไหลไปเรื่อย เดี๋ยวนี้มันไหลไปเรื่อย ก็หาไปเรื่อยปรุงไปเรื่อยหาหนทางไปเรื่อยกลับไปหามันก็ในปัจจุบันต้องเป็นปัจจุบัน คืออะไรมันจะไหลได้แต่ใจมันไหลไม่ได้ไง สังขารจะไหลไปยังไงไม่ไหลไปตามสังขารเรื่อยๆ คือสังขารจะไหลไปยังไงแต่ใจมันไหลไม่ได้ใจเป็นธรรมชาติที่สงบนิ่ง แต่สังขารภายในใจมันเป็นสภาพที่ไหล เหมือนหลวงพ่อชาสุภัทโทท่านว่าน้ำไหลนิ่ง น้ำไหลนิ่ง มันมีความสงบนิ่งในท่ามกลางความไหล ไม่ใช่เราไป วุ่นวายตรงความไหลเพื่อจะให้มันสงบนิ่ง น้ำไหลนิ่ง ไอ้ที่ไหลมีอยู่ที่สงบนิ่งมีอยู่มันมีความสงบนิ่งในท่ามกลางความไหล แต่เนี่ยเรากำลังเข้าใจผิดคือ เราไปยุ่งวุ่นวายแต่ตรงส่วนที่เป็นความไหลจะให้มันกลับมาคืนสู่ความสงบนิ่ง
อ๋อแล้วหนูไม่รู้ตัวเอง
อะ
ค่ะไม่รู้ตัวเองไม่รู้
ไม่รู้ตัวเอง ก็ต้องหยุดก่อน แล้วมันจะกลับมาตั้งต้น เมื่อเราไม่หยุดแล้วทีมันก็ไหลไปเรื่อยๆหยุดดิ้นรนหยุดค้นหาหยุดปรุงแต่งหยุดพยายามจะช่วยตัวเอง เมื่อหยุดแล้วก็จะกลับมาที่จุดเดิม